วิชาดนตรีสากล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่อง ประเภทของเพลง
สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีครับนักเรียนทุกคนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3ที่น่ารักของครู ครับเป็นไงกันบ้างครับ สถานการณ์โควิดทำให้เราไม่เจอกันในห้องเรียนแต่เราเจอกันในทางออนไลน์ นักเรียน อยู่บ้านครับ ปลอดภัยที่สุดในโควิดนะครับ นักเรียนจะออกไปไหน ให้สวมแมสนะครับสวมแมสใส่หน้ากาก และอย่าลืมล้างมือทุกครั้ง ครับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของเพลง ประเภทของเพลงมีมากมายหลายประเภทนะครับ เช่นตัวอย่างเพลงพระราชนิพนธ์ เพลงไทยสากล เพลงลูกทุ่ง เพลงพื้นบ้านนะครับเพลงพื้นบ้าน และเป็นเอกลักษณ์ของไทยเลย คือเพลงไทยเดิม เพลงปลุกใจ เพลงพระราชพิธีในพิธีสำคัญต่างๆและที่นักเรียนกำลังได้ฟังอยู่ คือเพลงสากล และจะขาดไม่ได้เลยก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ ตามคุณครูไปเลยนะครับ
เพลงพระราชนิพนธ์ เพลงพระราชนิพนธ์เป็นบทเพลงที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น สามารถนำมาบรรเลงและขับร้องในงานรื่นเริงต่างๆได้ บทเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีทั้งหมด 48 เพลง เช่น เพลงแสงเทียน ยามเย็น สายฝน ใกล้รุ่ง ชะตาชีวิต ดวงใจกับความรัก ราชวัลลภ อาทิตย์อับแสง เทวาพาคู่ฝัน คำหวาน มหาจุฬาลงกรณ์ แก้วตาขวัญใจ ธงชัยเฉลิมพล พรปีใหม่ รักคืนเรือน ยามเย็น ยิ้มสู้ เมื่อโสมส่อง ลมหนาว สุขสัญลักษณ์ โอ้ไอเซ ค่ำแล้ว สายลม ไกลกังวล แสงเดือน ฝัน ราชนาวิกโยธิน ภิรมย์รัก แผ่นดินของเรา พระมหามงคล ธรรมศาสตร์ ในดวงใจนิรันดร์ เตือนใจ ไร้จันทร์ เกาะในฝัน แว่ว เกษตรศาสตร์ ความขวัญอันสูงสุด เราสู้ เรา เหล่าราช 21 บูฟอร์อุทิศ รัก และเมนูไข่ เพลงไทยสากล เพลงไทยสากลกำเนิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยจอมพลเรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทยสากลขึ้นตามหลักวิชาดนตรีสากลเพลงแรก โดยมีลีลาและจังหวะตามฉบับของดนตรีสากล มีแต่ทำนองเป็นแบบไทย เรียกชื่อว่าเพลงไทยสากล และเรียกชื่อดนตรีสากลที่ใช้บรรเลงประกอบว่าดนตรีสากลถึงปัจจุบัน เพลงลูกกรุง เพลงลูกกรุงคือบทเพลงที่มีความหมายคล้ายกับเพลงไทยสากล แต่มาแตกต่างแยกรายละเอียด ลงลึกในเนื้อร้อง เรื่องราวและการขับร้อง การถ่ายทอดบทเพลง ตลอดถึงบุคลิกของนักร้องจะมีหรือหาเอกลักษณ์เฉพาะตัว รวมทั้งน้ำเสียง เพื่อจะทำให้รูปแบบในการนำเสนอเข้าถึงผู้ฟัง ได้ความรู้สึกการตอบสนองแตกต่างกันออกไป ตามที่ศิลปินอยากจะให้เป็นไปตามแนวเพลงของตนและสังคม จะเป็นเพลงที่บอกเล่าถ่ายทอดความรู้สึกของสังคม และคนเมืองหลวง ตลอดจนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การถ่ายทอดอารมณ์ การขับร้อง น้ำเสียงของกลุ่มนักร้อง นักแต่งเพลง และนักดนตรีจะมีรูปแบบประณีตละเอียดอ่อน ออกมานวล เนื้อร้องจะมีลักษณะเป็นร้อยแก้ว ร้อยกรอง เป็นการผสมผสานของผู้ประพันธ์ นักร้อง นักดนตรี และผู้ฟังอาจเข้าถึงบทเพลงไปตามจินตนาการแตกต่างกันไป เพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งหมายถึงเพลงที่สะท้อนวิถีชีวิต สภาพสังคม อุดมคติและวัฒนธรรมไทย มีท่วงทำนอง คำร้อง สำเนียง ลีลาการร้อง การบรรเลง ที่เป็นแบบแผน มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งทำให้บรรยากาศความเป็นลูกทุ่ง โดยเฉพาะการร้องเอื้อนที่ใช้ลูกคอ มีการใช้ภาษาง่ายๆ บรรยายเรื่องราวของชีวิต สภาพสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งเน้นชีวิตของชาวชนบท นักร้องลูกทุ่งในอดีต เช่น สายัณห์สัญญา ยอดรักสลักใจ พุ่มพวงดวง นักร้องลูกทุ่งในสมัยปัจจุบัน เช่น อาภาพร นครสวรรค์ รุ่งสุริยา ไผ่วงศธร ไม้ภิรมย์พร แซคชุมแพ เป็นต้น เพลงพื้นบ้านหรือเพลงประจำท้องถิ่น เพลงพื้นบ้านคือบทเพลงที่แต่ละท้องถิ่นนำมาร้องกันเพื่อความบันเทิง มักใช้ถ้อยคำเรียบง่าย มีสัมผัสคล้องจองกัน ไม่นิยมใช้เครื่องดนตรีประกอบ มีเพียงการตบมือให้จังหวะ หรือการใช้ฉิ่ง ฉาบ ปรับ กลอง เป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะก็ได้ เพลงพื้นบ้านนิยมเล่นในเทศกาลหรืองานขัตฤกษ์ต่างๆ หรืออาจร้องเล่นเพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจของตนเอง หรือร้องในกลุ่มตนเอง เพลงพื้นบ้านจัดเป็นการละเล่นหนึ่ง เพลงพื้นบ้านเป็นวรรณกรรม ที่เจริญรุ่งเรืองแพร่หลายมากในกลุ่มชาวบ้าน เพราะให้ความบันเทิงใจแก่บุคคล หมู่คณะ ครอบครัว และตัวผู้ร้องเอง เพลงพื้นบ้านแต่ละภาคแต่ละภูมิภาคย่อมมีความแตกต่าง และมีฉันทลักษณ์และรูปแบบของท้องถิ่นนั้นๆ เช่น ภาคเหนือ เป็นเพลงจ่อย ภาคกลาง รำตัด หรือเพลงเกี่ยวข้าว ภาคอีสาน หมอลำ ภาคใต้ เพลงบอก หรือการแสดงโนรา เป็นต้น เพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจคือเป็นบทเพลงที่มุ่งปลุกจิตสำนึกของคนไทย ให้เกิดความรักชาติ มีความเสียสละสามัคคีให้คนในชาติ รูปแบบของบทเพลงส่วนมากจะเป็นจังหวะมาร์ชซึ่งมีจังหวะหนักแน่น ตื่นเต้น เร้าใจ สร้างความคึกคื้น เช่น เพลงรักเมืองไทย เพลงเราสู้ เกิดเป็นไทย ตายเพื่อไทย เกียรติศักดิ์ทหารเสือ จากยอดดอย ชายชาติทหารไทย ดอกประดู่ ดุจบิดามารดร ตื่นเถิดชาวไทย ต้นตระกูลไทย ถามคนไทย ทหารของชาติ ทหารของพระนเรศวร แผ่นดินของเรา เพลงพลังสามัคคี รักกันไว้เถิด เลือดสุพรรณ สยามนุสติ หนักแผ่นดิน เป็นต้น เพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญ เพลงพระราชพิธีและเพลงในพิธีการสำคัญ เป็นบทเพลงที่ใช้บรรเลงหรือขับร้องในงานพระราชพิธีที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ เช่นเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีจอมราชา เพลงที่ใช้ในพิธีการสำคัญ เช่น เพลงมหาฤกษ์ มหาชัย ใช้บรรเลงเริ่มงานเพื่อแสดงถึงเวลาอันเป็นมงคล เพลงไทยเดิม เพลงไทยเดิมเป็นบทเพลงที่ถือว่าเป็นศิลปะประจำชาติของไทย เพลงที่ขับร้องด้วยวิธีการแบบไทย เช่นการเอื้อน พร้อมด้วยการบรรเลงดนตรีไทยไปด้วยกันในขณะที่กำลังขับร้อง หรือบรรเลงเฉพาะดนตรีไม่มีการขับร้อง เครื่องดนตรีที่ใช้เป็นเครื่องดนตรีไทยที่ปรากฏในปัจจุบัน เช่น เพลงลาวดวงเดือน เพลงลาวจ้อย เพลงเขมรไซโยก เพลงลาวเสียบเทียน เป็นต้น เพลงสากล เพลงสากลเป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นโดยใช้หลักทฤษฎีดนตรีสากล บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีสากล มีคำร้องเป็นภาษาต่างประเทศ เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี เป็นต้น เพลงประกอบภาพยนตร์ เพลงประกอบภาพยนตร์เป็นบทเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อใช้ขับร้องและบรรเลงประกอบเรื่องราว หรือเป็นบทเพลงอื่นๆ ที่มีความหมายเหมาะสมกับเรื่องราวที่นำมาประกอบภาพยนตร์หรือละครให้เกิดอรรถรส
มาแล้ว มาเร็วๆ ครับสวัสดี นะครับหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ประเภทของเพลงไปแล้วนะครับ นักเรียนคงจะมีความรู้นะครับเกี่ยวกับประเภทของเพลงต่างๆ ก็ขอให้นักเรียนนะครับ ฟังเพลง มีความสุขนะครับรู้จักประเภทของเพลงต่างๆเลือกใช้ หรือเลือกฟังเพลง ตามที่เราต้องการนะครับ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ เรียนออนไลน์กันมาหลายวิชามากมายเลยนะครับเพลงก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้ อย่าลืมนะครับคลิปหน้าเรามาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในวิชาดนตรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย